สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามผลกันนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะครับ ที่ เจ้าพารามิเซียมของเรานะครับ ยังมีชีวิตอยู่เนาะคิดว่าวันนี้เนี่ยผมคงจะเป็นคลิปสุดท้ายปิดท้ายแล้วนะครับสำหรับการทดลองตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะสรุปว่าตราบใดที่เรายังมีอาหารเลี้ยงเขานะครับ ก็มันก็จะขยายตัวเรื่อยๆนะครับ พวกพารามิเซียมแล้วก็โรติเฟอร์พวกนี้เนาะเนี่ยครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่เคย drop ลงไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเติมอาหารเติมอะไรทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะขยายตัวตลอดเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามีหัวเชื้อนะครับ ถ้าเรามีหัวเชื้อแล้วก็มีอาหารให้เนี่ย ในช่วงที่ลูกปลาเรากำลังเกิดมาใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถมีอาหารพวกนี้ให้ลูกปลากินได้เรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าอาหารเนี่ยสามารถยื้อชีวิตแล้วก็ ทำให้เจ้าตัวโรติเฟอร์เนี่ยขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ผมไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ ชุดนี้ก็คือใช้น้ำเดิมตลอดนะครับ แต่ว่าในช่วงจังหวะที่เราเอาไปใช้งานนะครับ มันคงต้องดูดน้ำออกไปด้วยนะครับ เพราะงั้นหลังจากที่ดูดน้ำเนี่ยก่อนที่จะเติมอาหาร เราก็ต้องเติมน้ำลงไปก่อนด้วยนะครับ ให้น้ำเนี่ยอยู่ในระดับ ใกล้เคียงกับระดับน้ำเดิมนะฮะ นี่ครับ นี่ครับก็ยังมีตัวอยู่นะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวผมคงจบเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีการทดลองเกี่ยวกับโรติเฟอร์ นะครับ ใน การทดลองต่อไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ